Heavy Impact แล้วสวยครับฆ่าไปหนึ่งตัว จัดไปเลยลูก วันพันตูมโอ้โหสี่แสนตียังไงก็ไม่เข้าแล้ว โอ้โหยังติ๋ม <laughs> ตีมาโอ้โหผมไม่เห็นเลือดผมลดเลยร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับเก่งไอ้สิทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะครับจะนำเจ้าเดลิฟ้าไปลุย PVP สามัญกันนะครับซึ่งผมต้องบอกตามตรงนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้หวังมากนะครับที่ว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงแล้วก็เก่งอะไรขนาดนั้นนะเนื่องจาก skill ของมันนะครับดูมีประโยชน์ในอนาคตมากกว่าปัจจุบันสัดส่วนใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูทีมกันก่อนนะว่าผมใช้ทีมไหนนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าทีมมันก็มีหลากหลายนะครับแต่ผมก็ไม่อยากใช้ External The One ด้วยเนาะเพราะนั้นเนี่ยเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับเป็นทีม control ถึกนะครับผมพูดอย่างนี้ได้ไหมเออได้แหละเพราะว่าตัว skill ของเดลี่เองเนี่ยก็มี skill ที่สามารถห้ามให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกด ulti ได้นั่นเองนะครับมาดูแต่ละ skill ดีกว่านะว่าทำไมผมถึงบอกตัวละครตัวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยถึงจะเริ่มมีความสามารถที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ skill แรกของเขานะครับเป็นการลบ buff ตั้งแต่การ์ดเราแรกเลยนะซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเป้าเดียวก็ตามแต่ในการลบ buff เนี่ยเราสามารถลบ buff ได้แม้กระทั่งการตั้ง taunt นะครับ Heavy Metal ของโดรฟ้านะครับเราสามารถลบ passive ของเมนัสคิล่าแดงได้ซึ่งทุกคนน่าจะจินตนาการออกนะว่าตอนดัตตีนเป็ดออกมาเนี่ยเราจะเจอของพวกนี้ค่อนข้างเยอะตัวละครนี้ก็ค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งตัวที่เคาน์เตอร์ได้ในอีกคำพูดหนึ่งอะเนาะ <laughs> ซึ่งแน่นอนครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยเราก็สามารถเอาการ์ดนี้ไปลบ buff ได้เช่นเกราะของอลิสนางฟ้าหรือว่า ulti ของอลิสนางฟ้าก็ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นการ์ดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงดีแอนด้วยนะถ้าเจอดีแอนเมื่อไหร่ตัวนี้คือกำจัดเลยนะฮะตั้ง taunt มาปุ๊บต่อยไปทีนึงลบ buff หายไปเลย skill ที่สองนะครับ skill นี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียใจไปนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับสำหรับการตั้ง taunt เนี่ยดีแอนนะครับการ์ดเราแรกของเขาเนี่ยการ defense related stat ทั้งหมดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับการ์ดอันเนี้ยขั้นสามเลยนะ <laughs> แต่ยังไงก็ตามครับการ์ดใบนี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาคือกัน stun นะก็เรียกได้ว่าถ้าเจออลิสนางฟ้าเปิด taunt ทีก็อยู่สบายๆกันไปแต่ก็ยังโดนสาบหินได้อยู่นะเออแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครใช้สักเท่าไหร่แล้วนะครับก็มันก็จะไม่ถึกเท่าดีแอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้ดีแอนมาก่อนแล้วเจอตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะรู้สึกดีขนาดนั้นนะครับเพราะมันน้อยกว่าดีแอนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออผมจินตนาการว่าตอนผมโดนเนี่ยน่าจะ <laughs> น่าจะเจ็บหนักนะ ultimate ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหมือนกัน Amplify นะแล้วก็ passive ของเขานะครับจะทำการเพิ่ม Basic Stat นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดถึง สาม ครั้งเมื่อตัวละครตัวนี้โดน damage จากฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับพอครบสาม stack ปุ๊บแล้วเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้เกจ ulti ได้สอง turn นะแล้วก็จากคำอธิบายมันเหมือนจะไม่ reset ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า stack มันจะอยู่ค้างเลยหรือเปล่านะครับโอเคเราเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับมาลุยกับตาแรกนะฮะแล้วก็แน่นอนครับเจอทีมเรียกว่าค่อนข้าง ฮิตติดชาร์ตนะฮะตอนนี้โอเคการ์ดเราก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะแต่เราไม่น่าจะเป็นต้องรีบ rush ulti ของตัว ดี แอน เอ้ย ดี แอน นั่นแหละ <laughs> ดูดิผมพูดติดปากเฉยเลยเดลี่เนี่ยเราตั้ง taunt ไปก่อน และก็ใช้ Pumpkin Bomb ใส่ไปนะครับผมว่าเราผสมการ์ดได้ไหมที่จริงมันอ่ะช่างมันนะครับโอเคแต่ใน turn ต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยนึกอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าทีมนี้ damage จะไม่ได้มีเยอะแบบ สามารถ one shot อะไรได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะค่อยๆทรมานฝั่งเขาได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกันโอเคการ์ดเรามีการ์ด Bedrock นะฮะทั้งหมดถึงขั้นสามด้วยกันนะถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่กางเกราะก่อนนะครับถ้าเขากางเกราะเนี่ยเดี๋ยวเรารอ turn หน้าๆต่อไปแล้วกันนะ เราจะอัพขั้นไปที่โดรแล้วก็เร่งเกต ulti โดรไปเลยแล้วกัน ไม่รู้เร่งทำไมแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> เกตโดน Pumpkin Bomb มานะครับแล้วก็ตีไปที่เดลิอันนี้ก็นับเป็นสองรอบแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เดลิเรามีสอง stack นะครับใช่ไหม อ๋อไม่ขึ้นเป็น buff ด้วยอ๋อมันขึ้นเป็น passive อย่างนี้เลยโอเค อ่ะ เราทำอย่างนี้มาก่อนแล้วก็จริงๆเราต่อยทิ้งสักคนสองคนได้ไหมผมก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับโอเคเราทำอย่างนี้มาแล้วก็อัพขั้นไปที่โดรเลย เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราสามารถลบเกราะได้เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะไม่มีการ์ด Rupture อยู่ในมืออยู่แล้วนะเพราะนั้นการ์ดพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างโอเคนะครับใน turn นี้หวังว่าจะไม่มีเกราะนะครับ ใช่ไหม <laughs> ตีผมเถอะผมขอร้องอย่า โอ้โห อย่างโอเคอยู่ฮะ แล้ว stun ไปที่ ที่ โอเคสวยงามสวยงาม ตอนนี้เราสามารถ rush ulti ของโดรได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวของฝั่งเขาเองเนี่ย เลือกที่จะ ไม่ใช้การ์ดอีกใบหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็ stun ไม่ได้เนาะเพราะเราใช้การ์ด Bedrock ไปแล้วนะครับตอกตะปูผมใช้เลยดีไหม <laughs> ผมตอกไปที่เอสคานอร์แล้วกันนะผมมั่นใจว่าถ้าผมตีไปที่อลิสนางฟ้าเนี่ยมันตายแน่ๆนะ อ่ะใส่ไป Bedrock สอง turn นะฮะทำให้ไม่สามารถ stun เราได้และนั่นไง <laughs> โอเคเอ็กคานอร์ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ายังไงเขาก็กันสถานะใน turn ต่อไปอยู่แล้วเนาะตอนนี้เอสคานอร์เขาใช้การ์ดสองใบนะครับแล้วก็อ้าวรีการ์ดเฉยโอเคใน turn ต่อไปเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเร่งเกต ulti ของ เดอุ้ย แรงแรงเหมือนกันนั่นน่ะ เบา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 ยังไม่ตั้ง taunt เลยอ้าวขี้ถี่เกิน โอเค โอเคโอเคอันนี้คือ stack ครบแล้วเนาะแล้วก็ เหมือนจะค้างตลอดนะครับแล้วดูโจมตีดิเพิ่มหกพัน <laughs> เราตั้ง taunt ไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ultimate ไปพร้อมกับต่อยไปแล้วกันเนาะ เราจะได้เก็บเกรด ulti ของ อ่าเดลิเอลิไปด้วยนะครับ โอเค จัดไป ฝ่ามืออรหันต์ทืบปูม สองแสน อันนี้คือเขาเรียกว่าบุญเก่าของ อ่า โกเทอร์เขียวนะฮะ stack ค่อนข้างเยอะเมื่อกี้ ulti แรงๆนะ แล้วได้ ulti มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่คิดว่า Lost Wen จะสามารถตีเราเข้านะครับเพราะเราเป็นสีฟ้าแล้วก็ stack ตันทุกอย่างแล้วนะ ขนาดตัวของ Resistance ที่ได้มาจากบัญญัติของโดรนี่ก็แน่นเหลือเกินนะครับ ตียังไงก็ไม่เข้าแล้ว โอ้โหยังติ๋ม <laughs> ตีมาโอ้โหผมไม่เห็นเลือดผมลดเลยอะ <laughs> โอเค buff บนหัวเรามีสามอันถูกไหมเรา buff อีกอันนี้เนี่ยจะได้อีกได้อีกสามอันเป็นหกโอ้โห ulti ผมบอกเลยว่าแรงจัดจัด เอาวะและ ผมบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับเพราะว่า stack ทุกอย่างตันโกเทอร์ก็น่าจะยังเยอะจัดไปเลยลูก วันพันตูมโอ้โหสี่แสน โอ้โห สวยงามวิ damage ก็เยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นเถอะ โอเคตาที่สองนะครับเจอเป็นทีมลัชชันติเอ็กซ์คานอเขียวนะ ข้างหลังน่าจะเป็นเมอร์ลินแน่นอนนะเอาไม่ใช่เมอร์ลินด้วยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในตานี้ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ต้องรีบ taunt อะไรขนาดนั้นนะครับเราสามารถเล่นไปในทางนี้แทนก่อนได้เหมือนกันนะเขาจะได้ไม่ต้อง up ขั้นนะครับแล้วก็ stun เราไม่ได้ในขณะเดียวกันนั่นเอง ใส่ Bedrock ใส่ไป โอเค
悪夢と冷めること。
เพราะการ์ดฝั่งเขาอ่ะมันจะมีการ์ดอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดวงของเราสามารถจั่วการ์ดพวกอะไรพวกนี้ได้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งมีผลดีก่อฝั่งเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่เราจั่วไม่ขึ้นนะในรอบนี้ก็จะเหลือแค่การ์ดตีของ Escanor นะครับกับการ์ดตีของอ่าชื่ออะไรนะ อ่าอลิสนางฟ้านะครับโอเคในตานี้เนี่ยการ์ดเขาก็น่าจะเริ่มเยอะแล้วนะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เราตั้ง taunt ไปหนึ่งทีเนาะแล้วก็ลบ buff ของใครดีเดี๋ยวเอ็กคานอช่างหัวมันแล้วกันนะผมคิดว่าเราไม่ต้องลบ buff หรอกมั้งอ่ะตีกระแทกไปสองรอบนะครับ เพราะฝั่งเรามันไม่ได้เป็นตัว damage เนาะเราไม่จำเป็นจะต้องลบ buff ไอ้ solidify ทิ้งนะฮะ โอเคตีสองครั้ง damage ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันเฮ้ยแต่ผมลืมเลยเขามีครูซันนี่หว่าเขาลบ buff ฝั่งเราได้เหมือนกัน <laughs> ชิบหายแล้วผมขอร้องแหละ อย่า
や
โอเคเขาใส่ Pumpkin Bomb ใส่เรามานะครับ
冷める。
แล้วก็ยังไงเนี่ย ตัวของโกเทอร์เขาไม่น่าจะมีสิทธิ์ทำ ulti อะไรใส่เราได้นะครับเนื่องจากว่า <laughs> เราจะลบ buff นะครับ แล้วเราก็ลบ buff นะครับ <laughs> แล้วก็ใส่ Bedrock อีกทีนึง อ่ะลบไปหนึ่งทีนะแล้วตีไปที่หมื่นหกโอเคนะทำเป็นเล่นอ่ะตีสีเหมือนกันนะครับ สองหมื่นเจ็ด เฮ้ย ผมก็ไม่ได้หวัง damage จริงๆนะนี่ผมพูดตามตรงเลยนะครับโอเคตอนนี้เขาก็ ยังทำอะไรไปไม่ได้นะครับเขาไม่สามารถ stun ผมได้นะแล้วก็ไม่สามารถ อ่า กด ulti ได้แต่ turn หน้าเขาน่าจะเริ่มกดได้แล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า passive ของ อ๋อ passive ทำไม่ทันนะโอเคเราต้องปล่อยของเอ็กคานอไปนะผมคิดว่าเราตีทีเดียวตอนนี้น่าจะตายอยู่นะแล้วก็หวดไปหนึ่งรอบนะครับซึ่งเดลี่ตอนนี้น่าจะแรงเอาเรื่องเอาการนะและสุดท้ายก็ใช้ Bedrock ตามไปนะครับเพราะว่าใช้ Pumpkin Bomb ไปตอนนี้ก็คงไม่ได้ส่งผลอะไรมากโอเคตื่นไปหนึ่งรอบนะครับ Heavy Impact และสวยครับฆ่าไปหนึ่งตัว ใช้ Bedrock ต่อเลย ก็ไม่ต้องเล่นต่อนะครับต้องปล่อยเอ็กซ์คานอเขาไปจริงๆเนาะเพราะว่าเราทำอะไรไปไม่ได้นะครับเรามี ulti สองอันด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะโดนเคลียร์แค่ตัวเดียวเท่านั้นเราจะสามารถฆ่าเขาได้หนึ่งตัวใน turn หน้าแน่นอนนะครับต้องมาดูว่าเขาเลือกที่จะฆ่าใครนะเพราะว่าถ้าฆ่าโดรเนี่ยเขาก็จะโดน one shot หนึ่งตัวแน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าเขาฆ่าเดลี่นะครับทีมเขาก็จะโดนหนักเหมือนกันสำหรับ skill ตีหมู่ของเรานะหมายถึง ultimate ของโดรนี่ก็ค่อนข้างแรงนะและเลือกมาที่โดรนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดี โอเคถึงแม้ว่า passive ของโกเทอร์นะครับใน turn หน้าจะสามารถใช้ได้อีกเขาเรียกว่าไงใช้ turn หน้าได้อีกแค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับแต่มันก็เพียงพอสำหรับการใช้ต่อยใน turn นี้แล้วนะ แน่นอนครับว่าตัวปัญหาของเราก็ต้องเป็นเดลิเอ้ยไม่ใช่ตัวปัญหาของเขาดิเออผมพูดอะไรของผมเนี่ยโอเคเรา buff นะครับเราหวดไป และก็ใช้ Pumpkin Bomb นะครับผมคิดว่าเหลือๆสำหรับ damage เลย มีสี่ buff บนหัวแล้วจัดไปเลย Combo Star เออ <laughs> ไม่ต้องเล่นดันรถเวนน่ะแล้วเราก็ใส่ Pumpkin Bomb ไปเนาะ turn หน้าเขาจะได้เก็บ ulti ไม่ทันนะครับถ้าเขาไม่มีการเอ็กซ์คานอขั้นสามนะ ไม่นะไม่ใช่ไหมคุณจะโชคดีไม่ได้นะการ์ดทองใบนั้นคือการ์ดของใครครับ <laughs> โอเคโอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เขาเลือกที่จะตีไปที่เดลี่ก่อนเลยเนาะก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับ แต่เราเก็บเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าตัวเราเป็นสีแดงนะครับแล้วก็น่าจะตีตายได้อยู่นะ ถูกไหมโอ้เดลี่เราตีแรงแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมนะ <laughs> โอเคอันนี้ไม่ติดขี้เบานิดเดียวเองตรึสวยงามแล้วเหลือเอสคานอคนเดียวนะครับ ต่อยไปปรึดสองหมื่นหนึ่งอยู่นะการ์ดสองดาวนะครับโอเคปัญหาคือเราเดี่ยวๆกับเอสคานอเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะ การ์ดเราก็อาจจะต้องเลี้ยงนิดหน่อยแล้วไปที่โกเทอร์ก่อนเลยนะครับ และการ์ดโกเทอร์บนมือเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใส่ไปเรียบร้อย โอเคโกเทอร์ทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วนะครับในจังหวะนี้ ที่เหลือก็ขอปล่อยเป็นหน้าที่ของตัวสีโอ้โห แรงแน่ๆ จัดไป ขี้โอ้โห Heavy Impact <laughs> เฮ้ยมันดีกว่าที่ผมคิดอ่ะ ทุกคน ผมพูดไปต้นคลิปไว้ไม่ดีเลยใช่ไหมแต่แต่มันก็จริงถูกไหมคือมันก็ไม่สามารถใช้ได้หลากหลายทีมนะฮะแต่ตัวละครตัวเนี้ยมันน่าใช้มากเลยนะผมนึกถึงอนาคตจริงๆอ่ะว่าถ้าแบบดัตแอสเซลมาเนี่ยมันน่าใช้มากนะโอเคตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับมาตาที่สามก่อนจากกันนะครับแล้วเราเจอเป็นดัตลอสเวนด้วยนะ โอ้โห ชื่นชอบกันเลยทีเดียวเชียวโอเคผมหวังว่า เขาจะไม่โหดกับผมมากนะครับ เราต้องมั่นใจหน่อยนะว่าเดลี่เราจะสามารถแทงได้ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันในละการลอสเวย์เขามีทั้งหมดถึงสองใบด้วยกัน ตั้ง taunt ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเรามี Bedrock นะสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าเขาตั้งโล่นี่ก็ปัญหาเราเหมือนกันนะใช้ใช้ลอสเวนสองใบได้ไหมเขาอัพขั้นหมู่เหรอน่าจะใช่นะครับการ์ดทิ้งท้ายของเขาเป็นอัพขั้นนะแล้วตอนนี้ใช้เป็น โอเคเขาตีไปที่เดลี่ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เดลี่สอง stack แล้ว และสาม stack ครบ stack ตั้งแต่เริ่มเลย <laughs> การเราถือว่าดีมากเลยนะครับ คือเราอัพขั้นไปเลยได้เลยนะเพราะว่าพอเราใช้ Bedrock แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ easy ขึ้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ เราจะตัดการ์ดอัพขั้นเขาไปนะครับการ์ดอ่า stun เขาก็ตัดไปการ์ดโล่ก็ตัดนะครับบอกเลยเลยว่าแบบ <laughs> โอ้โหฟินฟิน แล้วถ้าเขารีบจะเก็บ ulti นะเราก็แทงหวยเข้าไปนะแต่เราเสียดายนะไม่มี skill taunt ของตัว ชื่ออะไรนะ เดลินะครับ น่าเสียดายไป โอ้แล้วเขาตีไป โอ้ยเบาเบาเบาโอ้โหผมไม่มี taunt นิดหน่อยนี่เอาเรื่องเลยเหรอ อะไรกันเนี่ย โอเคอย่างน้อยเขายังใช้ ulti ไม่ได้นะครับเราตอกไปหนึ่งทีเราตอกอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็จริงๆเราไม่น่าจำเป็นต้องใช้ Bedrock ถูกไหมเราใช้ลดเกรด ulti ไปนะครับ เพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยวโกเทอร์น่าจะใกล้ตายเต็มทนแล้วแหละโอ้โห เออกระแทกอย่างหนักๆแล้วก็ลดเกรดเข้าไป เขามีทางเลือกอยู่แค่เอาเออชิปหายแล้วผมลืม <laughs> มันตายแล้วมันล้างบาปไม่ แถมอีกแถมอีก <laughs> ผมจะแถมอีกทำไมวะเนี่ยตัวมัน <laughs> โอเค ไม่ว่ากันฮะเอ็กซ์คานอร์ตอนนี้มันเก่งว่าไม่ได้จริงๆนะตอนนี้เราก็พยายามที่จะเอ่อ control เขาไปก่อนนะครับเป็นอย่างนี้ไป อย่างน้อยเอ็กซ์คานอร์เขาจะได้ไม่ต้องไปตีใครนอกจากเดลินะครับแล้วก็ทำให้เดลิเองเนี่ยมี passive ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะ มันจะได้ตีแรงในช่วงกลางเกมนะครับมี damage ช่วยตีน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วอืมตอกตะปูมาสองอันเอาละใครจะเก็บ ulti มันเป็นเอ็กคานอร์เหรอ เอาว่าแล้วเอ็กคานอร์ใช้สองใบเอาครับ <laughs> ทำไมเขาจั่วการ์ดดีอีกแล้ววะ ตีมาหนึ่งทีนะอันนี้โชคดีว่าติด taunt มาก่อน อีกหนึ่ง โอเค ถึกอยู่ถึกอยู่ Stack ครบแล้วนะครับ <laughs> โอเค เรารีบทำ damage ใส่เอ็กซ์คานอร์ก่อนที่มันจะเกิดอะไรร้ายๆนะครับ เราก็แทกหน้าใส่ไปเลยขั้นสามสองทีสำหรับการต่อตะปูนะฮะ ทืบไปหนึ่งทีไม่คลีนะเสียดายเนี่ย และกลับไปเกิดใหม่ การ์ดของเราน่าจะพอฆ่าเอ็กซ์คานอร์ได้อยู่นะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะตั้งเกราะนะครับ แล้วก็มีการ์ดลบ buff อยู่ดีทำให้เราสามารถตีเข้าเอ็กซ์คานอร์ได้ง่ายขึ้น ถ้าเอ็กซ์คานอร์มันไม่ได้ดูดเลือดไปมากกว่านี้เนาะ ใช่ไหม ไม่ดูดหรอกโอเค มา เราจะตีไปที่เอ็กซ์คานอร์ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เออ ตัวนั้นค่อยว่ากันไหม มันจะค่อยๆว่าก็ไม่ได้อะเนาะ เราลดเกรดเผื่อเลยแล้วกันนะครับ หวังว่าเอ็กซ์คานอร์จะตายนะ สวยงาม มันดูเหมือนไม่แรงเนาะ เพราะว่าตีแต่ละครั้งมันไม่มีคลีนะครับ แต่รวมๆแล้วอ่ะ การ์ดดาวเดียวตีเป้าเดียว สองหมื่นสามพัน กับสี่ที่แบบว่าไม่แพ้กันเนี่ย มันก็ดูดีนะ แล้วได้เบสล็อกมาขั้นสามนะครับ โอ้ คุ้มค่า คุ้มค่าเลยอย่างนี้ ไม่มี Pumpkin Bomb เนาะ ถูกไหม ตั้งเกราะมาก่อนเลยนะครับ เป็นขั้นหนึ่งนะ แล้วก็ <laughs> โอเค ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ผมคิดว่าเราตีเข้าอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นขั้นสาม แล้วก็มี passive ของโคเทอร์ด้วยนะครับ แต่เพื่อความชัวร์เนี่ย มันก็ต้องทำ damage ไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะ โอเค อย่างนี้เข้าแน่นอนนะครับ เบสล็อก อืม ไม่ต้องใช้การ์ดกันไปเลย โอ้ แล้วมีตอกตะปูสองใบ โอเค คือตอนนี้ passive ของ เดลี่เราก็เต็มแล้วนะครับ แต่ว่า ulti ยังไม่มาใช่ไหมลอตเวนโอเค เราจะได้ไปโฟกัสทางอื่นก่อนนะครับ เราตั้ง taunt นะ แบบไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้า ulti ของโกเทอร์มาเนี่ย เราก็ยังมีตัว passive ของโดรเขียวอยู่นะครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยกันไป ตีไปสองรอบตายแน่นอนนะสำหรับการตอกตะปู ผมต้องจำแล้วอะตอกตะปูมันแรงมากนะครับ <laughs> คือโอเคแหละ มันเป็นการ death rate นะ ที่ว่ายิ่งมีเกรด ulti เท่าไหร่ยิ่งแรง แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นตัวละครที่แบบมีความสามารถ skill แบบนี้เนี่ย ผมเลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะโอเคเรา ultimate ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ follow up damage ไปที่โกเทอร์เลยแล้วกันนะ น่าจะเรียบร้อยนะฮะสำหรับตานี้ ฝ่ามืออรหันต์ต่ำผมผมน่าจะใช้การ์ดขั้นหนึ่งเนาะ ถูกไหม ตึ๊บปืดเขาให้ และคือมันดีเนาะ พอเราตีปุ๊บแล้วเนี่ย <laughs> มันมีบัญญัติของโดแล้ว โอ้โห แล้วเลือดดำทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้แล้วเขาก็ดูดเลือดคืนอ่ะ โอเค ดูเลือดคืนไม่เยอะนะฮะเราจัด ulti ไปก่อนจบเลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็จบจริงแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้เลยเนี่ยสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว bye bye ครับผม